ธนาคารเซลล์สัตว์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยครับเรามีวัตถุประสงค์ในการเก็บรักษาเซลล์หรือว่าเนื้อเยื่อนะครับจากสัตว์ชนิดต่างๆนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ในกลุ่มของสัตว์ป่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านการแพทย์ ในการที่จะทดสอบยาทดสอบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรต่างๆ ที่เรามีการศึกษาค้นคว้าวิจัย เหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการที่เราจะนำเอาเซลล์ต่างๆนะครับที่เราเก็บไว้ในธนาคารเซลล์เนี่ยครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
ธนาคารเซลล์สัตว์ก็จะเหมือนธนาคารที่เราไปฝากเงินนะคะ แต่ว่าเราฝากเป็นเซลล์สัตว์ค่ะทุกชนิดเลย เซลล์ที่เราเก็บไว้อะค่ะมีหลากหลายเป็นเซลล์ร่างกาย เซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าสเต็มเซลล์นะคะ กิจกรรมที่เกิดขึ้นหลักๆในธนาคารเซลล์ค่ะ ก็คือเราใช้ประโยชน์จากเนื้อเยื่อของสัตว์ที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
โรคที่มันจะมาพร้อมกับสัตว์ที่อายุมากขึ้นก็คือโรคมะเร็งเป็นอันดับต้นๆ ปัจจุบันข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นในคนหรือในสัตว์เลยก็คือการรักษามันมักจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ มีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของอาการพัฒนาเซลล์ไลน์มะเร็งอะค่ะ มันก็เหมือนเป็นการพัฒนาพื้นฐานในการทดสอบทางห้องปฏิบัติการของยาเคมีภัณฑ์หรือว่าแนวทางการรักษาใหม่ๆ ก่อนที่ยาเคมีภัณฑ์เหล่านั้นนะคะจะถูกนำมาใช้จริง ที่คณะสัตวแพทย์ของเราอะค่ะมีจำนวนสัตว์ป่วยด้วยโรคมะเร็งเข้ามารักษาในแต่ละวันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เมื่อเขามีการผ่าตัดเพื่อรักษาวินิจฉัยค่ะ ก็โดยปกติก็จะทิ้งลงถังขยะกลายเป็นขยะทางชีวภาพไป แต่เราอะค่ะเอาสิ่งนั้นเอาก้อนเนื้อพวกนั้นนะคะมา แยกเพาะเลี้ยงแล้วก็พัฒนาให้กลายไปเป็น cell line ซึ่งก็คือเซลล์ที่มันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในหลอดทดลอง แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือพัฒนาไปเป็นในส่วนของออร์แกนอยด์ซึ่งก็คือจะเป็นเหมือนกับโครงสร้างหรือเป็นโมเดลของอวัยวะขนาดจิ๋วๆที่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ในหลอดทดลอง เพื่อมาทดสอบสารต่างๆ ดูว่าเอ้ยมันมีแนวโน้มที่จะมันประสบความสำเร็จไหมก่อนที่เอาไปใช้จริง
นอกจากที่เรามีการเก็บเซลล์มะเร็งนะคะ จากสัตว์ป่วยที่เป็นมะเร็งมาทำการวิจัยแล้วค่ะ มีการนำสเต็มเซลล์มาฉีดเพื่อทำการรักษาโรคในสุนัขด้วย จะเป็นการรักษาโรคที่เกิดจากการอักเสบและความเสื่อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกข้อเข่าหรือข้อสะโพกเสื่อม เป็นการรักษาแบบเฉพาะรายตัวหรือ personalized medicine นอกจากนี้นะคะ ในธนาคารเซลล์สัตว์ค่ะ เรามีการเก็บสเต็มเซลล์จากกล้ามเนื้อนะคะ ของสัตว์ปศุสัตว์ เพื่อนำมาเพาะเลี้ยงเป็นเนื้อเยื่อเพาะเลี้ยงหรือที่เรียกว่าเป็น culture meat ค่ะ ส่วนของ culture meat นะคะ จะเป็นนวัตกรรมอาหารในอนาคต culture meat จะมาช่วยแก้ปัญหาความต้องการอาหารทางด้านโปรตีนที่เพิ่มมากขึ้นของประชากรในอนาคต
จุดมุ่งหมายสูงสุดนะคะของเราก็คืออยากจะพัฒนา cell line เหล่านี้ให้มันมีความหลากหลาย แล้วก็ครอบคลุมให้มากที่สุด
เราจะมุ่งเน้นนะคะเซลล์ของสัตว์ที่เป็นสัตว์ประจำถิ่นของประเทศไทยค่ะแล้วก็ไปช่วยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเก็บตัวอย่างพวกนี้นะคะ
แรกเริ่มนะคะก็จะเป็นแนวคิดที่เกี่ยวกับการต้องการที่จะอนุรักษ์สายพันธุ์ปลากัด สิบสอง ชนิดนะคะในประเทศไทย แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พบว่าปลากัดเนี่ยสามารถที่จะแยกเลี้ยงเซลล์ได้ และเซลล์ที่ได้เนี่ย สามารถที่จะนำมาใช้ในการทดสอบยาหรือสารเคมีต่างๆนะคะ เนื่องจาก cell line ที่ได้จากเซลล์ปลากัดเนี่ยถือเป็นเซลล์ที่มีความเฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นสัตว์ที่มีอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นการตอบสนองหรือผลการศึกษาต่างๆเนี่ยก็จะได้มีความจำเพาะมากขึ้นนะคะ
โดยเราใช้ตัวปลาม้าลายแล้วก็ปลากัดเนี่ยเป็นโมเดลแบบจำลองในการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับความน่าเชื่อถือ แล้วก็ถือว่าปลาม้าลายเนี่ยมีพันธุกรรมใกล้เคียงกับมนุษย์ ดังนั้นเนี่ยจึงนำปลาม้าลายเนี่ยมาใช้ประโยชน์ ในการที่เราจะทดสอบความเป็นพิษของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ก่อนที่จะนำไปใช้กับมนุษย์หรือว่าสัตว์แบบนี้ค่ะ
ความหลากหลายทางชีวภาพคือจุดแข็งของประเทศ แล้วมันก็คือจุดแข็งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เหมือนกันนะครับ เซลล์หลากหลายชนิด เราจำเป็นต้องเก็บเอาไว้ครับ เพื่อความมั่นคงและก็คือเพื่อการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ของประเทศเราในอนาคต เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างความหลากหลายทางชีวภาพต่อไปในแง่ของการอนุรักษ์ ธนาคารเซลล์สัตว์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง agenda ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วจริงๆแล้วมันเป็นสมบัติของชาติที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พวกเราทุกคนจะภูมิใจครับ